มา เอาเลย ใส่ ครับ เอาไป ใส่ตรงนี้เลย โอเคครับ เจอกัน เจอกัน
โมโหหัวหน้าว่ะ
นะ
พี่ทนไม่ได้ไงวะหกสับขนาดเนี้ย
เฮ้ยอดทนเอาไว้นะเพื่ออนาคต เฮ้ย ตอนนี้เลยเหรอวะ
เราจะไม่มีอนาคตที่มีความสุขไปทำไมในเมื่อเรามีนี่ เฮ้ย
ไม่อะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่ เขาเหล่พี่ด้วยว่ะ
เฮ้ยไม่อะนี่กูมีเมียแล้ว
น้อง น้อง
เฮ้ยทำไรอะ ไม่ได้พกถุงไว้ตลอดนะเว้ย
เฮ้ยพี่ หน้าตาจิ้มลิ้มแบบเนี้ย ไม่มีโรคหรอก
เฮ้ยไม่เอาอะนี่ไปแล้วเว้ย กลับมาแล้ว โอ้นี่ลูกยังดิ้นอยู่อีกอะ
สงสัยต้องไก่กระเทียม
เฮ้ยนี่ไงพ่อเตรียมมาไว้
ลูกดิ้นใหญ่เลยค่ะสงสัยอยากจะกินไก่กระเทียม
โอ้ย